สวัสดีครับวันนี้กับร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ วันนี้นะฮะพบกับนวัตกรรมใหม่สำหรับกล้องติดรถยนต์ mio นะครับสำหรับติดรถยนต์ตัวนี้นะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับนะฮะให้ความคมชัด Full เอช ดี นะครับ หนึ่งร้อยแปด พี นะครับนะฮะเซ็นเซอร์โซนี่นะครับ Starvis ใหม่นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่สามารถอยู่ได้นานถึง สอง ชั่วโมงนะครับ แถม สิบหก กิกนะครับ รองรับ สองห้าหก กิกนะครับเลนส์กว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง รูรับแสง f หนึ่งจุดแปด นะครับ WiFi นะครับสำหรับรองรับไฟล์และภาพแบบ real-time นะครับ กันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกสี่ นะครับ ตัวนี้นะครับเจ๋งมากๆนะครับ อัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านแอป OTA ได้นะครับ ตัวนี้นะครับทั้งหน้าและหลังนะครับ สามารถ ดูผ่านมือถือได้นะครับ ให้ความคมชัดนะครับ ไม่ต้องใส่ที่หัวนะครับนะฮะเราก็ติดที่ตัวรถมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะให้ความคมชัดมากๆนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีความสนใจอยากจะติดกล้องมอเตอร์ไซค์คันสวยของท่านอย่าง X-Max ของผมคันนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเรามีความยินดีนะครับ ให้การต้อนรับแล้วก็ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดไม่ติดไม่ว่ากันนะครับ เราก็ มีความยินดีที่จะบริการท่านลูกค้านะครับ ฝากกดติดตามใน TikTok แล้วก็เฟซถาวรออโต้ชอปด้วยนะครับ สวัสดีครับ